สาเหตุหลักของเครื่องมือจัดฟันหลุดคืออะไร สวัสดีค่ะ พบกับเรา LDC สาขาศาลายานะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกรณีที่อุปกรณ์จัดฟันหลุดหรือที่เราเรียกว่า bracket ค่ะ ปัญหาสำหรับคนที่จัดฟันพบเจอบ่อยๆ นั่นก็คือ ตัวเครื่องมือจัดฟันหลุด เราจะมาพูดถึงสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้อุปกรณ์จัดฟันหลุดนะคะ ข้อที่ 1 เกิดจากการรับประทานอาหารที่มีความแข็งและเหนียวจนมากเกินไป โดยปกติแล้วเราจะแนะนำให้ทานอาหารแบ่งเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่เหนียวและไม่แข็งจนเกินไปนะคะ 2. แปรงฟันแรงมากเกินไป จนทำให้ตัวอุปกรณ์เครื่องมือจัดฟันหลุดได้ ข้อที่ 3 นะคะ การใช้ลิ้นดุลตัวอุปกรณ์เครื่องมือจัดฟัน ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวอุปกรณ์จัดฟันหลุดได้ และข้อสุดท้ายนะคะ คือการได้รับอุบัติเหตุนะคะ ไม่ว่าจะทางรถยนต์หรือหกล้มนะคะ หรือการได้รับแรงกระแทกแรงๆ ก็อาจเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ตัวอุปกรณ์เครื่องมือหลุดได้นะคะ ถ้าหากเกิดปัญหาเหล่านี้ ให้เราเก็บอุปกรณ์เครื่องมือจัดฟันที่หลุดไปพบทันตแพทย์ให้เร็วที่สุดนะคะ แล้วพบกับเรา LDC สาขาศาลายาในครั้งถัดไปในคลิปหน้านะคะ